เล่นเอาหล่อไม่เอาตลก
เออเดี๋ยวไอ้ที่หล่อๆของมึงเนี่ยมึง
นั้นมึงคิดเกาอะไร
เกาอะคือเอาว่ากูคันแล้วกัน
ท่านนี้ตาดี
กูคัน กูคันกับกับความคิดของกูนะว่าจะถามมึงว่าไหนแหละที่มึงบอกว่าเป็นเจ้าสาวของมึงอะที่มึงจะมาแต่งงานกับเขาเนี่ย
เออ ที่เซอร์พงเซอร์ไพรส์เอามือพวกพี่ทำไมเองไม่บอกพวกพี่วะ
เออ
เอางี้เดี๋ยวพี่เห็นพี่ก็รู้เองแหละไม่ต้องไอ้นี่หรอก
ปิดข่าวเงียบเลยนะมึง
เอ้ย
ผมไม่ได้ปิดถ้าผมปิดผมจะพาพี่มาทำไมในเมื่อพี่ต้องเห็นอยู่แล้ว
เนี่ย
เออใช่
นึกออกไหมพี่แต่ผมก็ไม่อยากบอกตอนนี้ผมอยากให้พี่เห็นเลยแต่ไม่ต้องมาไม่อยากบอกอะ
ใช่
เฮ้ยไหนๆน้องมันจะมีความสุข
ครับพี่บอล
เตรียมอะไรมาให้น้องมั่ง
นี่ไงแหวนมาให้เลย
เอ้ย
ตรงปกว่าแหวนอะ
แหวนอะไรตรงปก
แหวนตรงปกอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยดูเพชร
แต่ละตรงไหม
ตรงปกหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้เด็กก็เก็บเก็บกระแต
เออ ตรงนี่ตรงทุกเม็ดเลยนี่แหละนี่
เพชรอะไรอ่ะ
แหวนอะไร
เพชรบูรณ์
เฮ้ย
ไปซื้อที่นู่นมาไปซื้อที่นู่น
เหรอ อืม
ที่ไหน
เพชรบูรณ์ไง
อำเภออะไร
อำเภอเอ่อไซงอนไซงอน
ไปเรื่อยอันนี้กี่กะรัต
น่าจะประมาณสิบแปดกะลัด
มีใครบ้างสิบแปดกะรัต
สิบแปดกะลัดก็มีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สร้างพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูสงขลาแม่บุงานหนองคายแม่ไม้เมืองแพร่อะไรแม่มึงมา